คนไทยบ้าน ชาแนล สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พามาเก็บเห็ดได้ค่ะ อากาศดีค่ะ มีแดด อุณหภูมิประมาณแปดองศามื้อนี้ค่ะ อากาศดี มือมือต่อไปก็สิประมาณนี้ประมาณสิบองศาเนี่ยก็สิอากาศดีอยู่ค่ะ แล้วคนไทยบ้าน ชาแนลก็ สิมื้อใดเก็บได้ก็สิได้เก็บ มื้อใดบ่ได้เก็บก็สิบ่บ่ได้เก็บละค่ะ มื้อนี้ก็มา ป่าใกล้ๆบ้านนี่ล่ะค่ะ หลายอยู่ค่ะยาวไปพุ่น เมื่อกี้เก็บอยู่ทางอันฟังทางพุ่นน่ะค่ะก็หลายคือกัน ทั้งตั้งไว้คนละมุม ถุงก็ตั้งไว้คนละมุมแหมค่ะ ถ้ามันอยู่ในป่าแบ่แบบอันจังต้นแบ่อยู่ข้างหน้านะคะ มันก็บ่สามารถสิถ่ายให้เบิ่งได้ไหมคะ ถ้าเป็นป่าเฟิร์นแบบนี้ก็โอเคค่ะ มาเลยค่ะ ลุยเลยค่ะ ย่างไปทางพุ่นนะคะ ทำทางย่างไปทางพุ่นนะคะ แต่ว่าก็สิเก็บอืม ได้เลือกในจักหน่อยค่ะ เพราะว่าฝนเขาตกแล้วมัน ข้างหน้ามันยังไงค่ะ มันสวย แต่ว่าข้างใต้ท้องมันนะข้างล่างมันยังไงค่ะ มันบ่สวย มันมันแบบ ซ้ำไหมคะ ถ้ามันซ้ำเขาก็คัดออก บางที่ฝนบ่ตกการ หิมะจับยามคืนไหมคะ อากาศมันหนาว มันก็สิซ้ำ นะคะยิ่งยามมาเลยค่ะ มีพี่คนไทยเหรอเนาะค่ะ ที่เขากำลังรับซื้ออยู่ เพิ่นก็สิเซาซื้อแล้วค่ะ เบิ่งสิ้นเดือนนี่ก็สิยามคืนก็สิกลายเป็นน้ำแข็ง เพิ่นก็สิ ซื้อแน่บ่ซื้อแน่ละมั้ง คนไทยบ้าน ชาแนลเคยเก็บตั้งแต่สิ้นเดือนนี้แล้วหรอกคือแล้วเลยจังซี่ไหมคะบ่ได้เก็บอีกสิไหมคะ อากาศมันหนาวเนาะค่ะเขาก็บ่อยากเก็บ ดอกอื่นได้นี่ค่ะ ดอกอื่นติดเขาเขาเขียวมันก็ใส่ได้อยู่ ดอกที่ เงา หลายหลายค่ะ เห็ดปีนี้ไหม ป้าติดกันกับอัน คนไทยบ้านชาแนลมาเก็บ ก่อนหน้านี้ล่ะค่ะ แต่ว่าเขาคนละมุมถนน คนที่บ้านเขาทางถนนใหญ่ถนนทางดำตรงหดก่อนคนที่บ้านเขาคนที่บ้านชาแนลเขาทางอันแบบว่า เขาเฮ็ด เอาทางลูกลังไหมคะ เอาหินเทเพื่อ ใส่เข้าไปทะลุอีกถนนดำทางหนึ่งไหมคะ คนที่บ้านชาแนลเขาค่ะ ขยับมาทางนี้นะคะเนาะ ขยับมาทางนี้ อึบอึบอึบ เสียบขาตรงกองลงลึกบ่ค่ะ กันกองล่ม เนี่ยค่ะ ยาวไปเลยเด้ค่ะเนี่ยโค้งไปเลย บางทีมันจุ่มกันนะเฮาตัดเฮาก็บ่เห็นเป็นแสกๆมุมๆเป็นความซ้ำสิค่ะ คนบ้านที่แนวก็เอาใส่ งามย้อนลงอีกเทื่อนึงก็เห็นก็เอาทิ่มสิค่ะถ้ามันบ่สามารถสิตัดออกได้ค่ะ วัดมือนึงก็เหลือมือมือที่ถือต้นใหม่ไหมคะ ถ้าดึงมาเป็นจังซี่ ต้นมันนั่น เป็นน้ำน้ำไหมคะมันก็หลูดขึ้นมา ดอกอะเนี่ยดอกก็หัก ดอกละซ้ำ ค่ะขาซ้ำ เอาบ่ได้เด้ค่ะถ้าเอาก็ต้องตัดทิ้งสิเหลือสั้นๆสิค่ะ จั่งซี้ล่ะ ฝนตกเกินมันก็สิเริ่มหมดหนามาแล้วเนาะค่ะเนาะมันก็ซ้ำมันก็ต่อไปก็สิเน่าก็สิเป็นเชื้อจั่งซี้ไหมคะ ดอกใหญ่อยู่ค่ะ เก็บข้าวเดียวก็สิเต็มถังแล้วค่ะ มุมมุมที่เห็นคนไทยบ้านที่เราย่างมาทางพุ่นนะคะ ถุงอิงถุงนึงตั้งอยู่พุ่นละ ก็ต้องหาไปทางพุ่นละค่ะเพราะว่าก็สิอ้อมเนินไปนี่ก็สิออกไปทางรถมอเตอร์ไซค์ไหมค่ะ พอตอนนี้ก็เที่ยงกว่าๆแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็สิต้องหาออก อึ๊บ ตอนนี้กลับปลุกไว้สี่โมงแลงค่ะ เพราะว่าบางที่เขาตั้งอัน ถุงไว้ซุหม่องสิไหมคะ เขาก็สิได้อัน เก็บถุง ย่างเก็บถุงออกไหมคะ เห็นปะคะ ย่างทางนี้ค่ะ อ้อมไปทางคุณก็ทางคุณทางไปทางคุณนะคะ ที่มันไกลกันไหมคะ แต่ว่าชาแนลก็บ่อยากขยับกล่องสิไหมคะ นะคะ น่ะซ้ำ ที่คนที่บ้านชาแนลว่าเก็บแล้วมันซ้ำไหมคะ มันบ่สามารถสิเอาได้เบิดซุอย่างไหมคะซุอันไหมคะมันซ้ำ แต่บ่รู้ว่ามันใส่ได้บ่นะแต่ว่าย้านของเขาเน่าไหมคะ ก็เลยเอาออก มันหลายแฮงมันก็บ่ได้ย่างไกลย่างหลายย่างหาจั่งซี้นะคะ มันก็เลยก็สิได้ไวแหน่จักหน่อย ดอกใหญ่ๆค่ะมีสองดอก มีทางเลยค่ะเป็นทางอัน สัตว์ย่างไหมคะ ทางน้อยๆ สัตว์ก็เที่ยวหากินย่างเล่นของเขา ที่บ้านที่เรา ตัดขึ้นมาแล้วค่ะ อากาศก็เย็นสบายนะคะ นี่แหละฝรั่งเขาก็สิย่างออกกำลังกายช่วงนี้ละค่ะ ช่วงนั้นแดดออกนี่ค่ะ เห็นแดดเขาก็สิว่าอากาศดีแท้เนาะเขาก็ว่าเขาก็สิหนาวอุ้ยใช่ค่ะ เป็นจุ่มหลายเป็นจังซี่ค่ะใช่ค่ะ นี่คือว่ามันซ้ำมันซ้ำที่ว่าเราบ่สามารถสิเอาได้ไหมคะแต่ว่าเบิ่งดอกเบิ่งจังซี่ค่ะ มันก็สามารถแบบว่า เก็บไปได้เลยถ้าเราบ่เบิ่งไหมคะแต่ว่าข้างหลังมันซ้ำมันเอาบ่ได้ อันนี้คือกันนี่ค่ะ มีขาวนิดนึงใช่ค่ะ แต่ข้างหลังก็มีความซ้ำก็เลยยากในการเลือกค่ะ ก็เลยเก็บยากๆมื้อนี้ อี พี นี้พอแค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อฝากกดติดตามคนไทบ้าน ชาแนลเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะที่กดติดตามคนไทบ้าน ชาแนลค่ะ